กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับที่จังหวัดสุพรรณ โค๊ชฟุตบอลจิตอาสาเสียสละเวลา มาช่วยสอนเด็ก ให้ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็เด็กติดเกม นะครับเด็กเนี่ยติดเกมเยอะเลยมาเล่นฟุตบอลกันดีกว่า ที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดพร้าวตำบลโพพยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มีโค้ชอยู่3คนชื่อว่าโค้ชทอมรัฐชาปิ่นสุวรรณ แกเป็นสมาชิกเทศบาลตำบล โพพยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณเนี่ยแล้วโค้ชอีกท่านหนึ่งชื่อว่าโค้ชบัง ชื่อจริงชื่อว่าเอกรักษ์นาคาอดีตนักฟุตบอล และโค้ชกฤษณะภูผาอดีตนักฟุตบอลทีมสุพรรณ FC เป็นโค้ชหนุ่มไฟแรงทั้งหมดเนี่ย3คนเขามีจิตอาสาครับมาเสียสละในช่วงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยมาช่วยฝึกสอนการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ตำบลโพพยาและในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งโค้ชทั้ง3คนเนี่ยรวมพลังกันมาช่วยสอนฝึกซ้อมให้กับนักฟุตบอลเด็กๆเริ่มตั้งแต่ชั้นพื้นฐานและเทคนิคการเล่นฟุตบอลต่างๆซึ่งก็มีผู้ปกครองจำนวนมากให้ความสนใจและนำบุตรหลานทั้งชายและหญิงนะครับมา ฝึกการเรียนรู้ในการ เล่นฟุตบอลกับโค้ชจิตอาสาทั้ง3คนในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา มีเด็กๆมาฝึกฟุตบอลเนี่ยกว่า50คน แต่ช่วงนี้นะครับเปิดเทอม ก็ยังมีเด็กๆเข้ามาเรียนและก็ฝึกซ้อมฟุตบอลกว่า20คน นะครับ มี อายุน้อยสุดก็มีน้องอะตอม อายุเพียง5ขวบ ที่ผู้ปกครองเพิ่งพา มาฝึกฟุตบอลนะครับ ซึ่ง โค้ชทอมเนี่ย นะครับ เขาได้แล้วว่าตนเองเนี่ยมีความชื่นชอบและความรักในกีฬาฟุตบอล และก็พอมีความรู้ จึง นำความรู้ที่ได้เนี่ยมาสอนให้กับเด็กๆในการฝึกซ้อมฟุตบอลปกติก็จะเห็นลูกหลานและเด็กๆและเยาวชนทั่วไปเนี่ย ติด เขาเรียกว่าติดอะไรติดเกมพอกลับมาก็จะเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม นะ ฮะติดกับพวกโซเชียลโทรศัพท์มือถือติดการดูทีวีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ย ส่วนมากเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย จะมีการเอาเวลาว่างเนี่ยไปมั่วสุมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็แว้นรถ แกจึงคิดได้ว่าชักชวนโค้ชต่างๆเนี่ยทั้ง3คนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชบังโค้ช กิษณะ นะครับ ก็ เฮ้ยมารวมตัวกัน มาทำความดีที่มาทำเป็นจิตอาสาช่วยสอนแล้วก็ฝึกฟุตบอลให้กับเด็กๆดีกว่า นะก็สอนในพื้นที่ของตำบลตาพระยาและในพื้นที่ใกล้เคียงมีผู้ปกครองเนี่ย นะครับพาบุตรหลานเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันอย่างคับคั่งเลยนะ ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ที่มาสอนเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเป็นการเรียนฟรีก็เป็นกิจกรรมที่ดีมีเสียงสัมภาษณ์ไหมเนี่ยนะถ้ามีเสียงสัมภาษณ์ปล่อยสักนิดนึง
จุดหมายจุดประสงค์หลักๆเลยครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้ครับต้องยอมรับเลยว่า ส่วนมากจะชอบเล่นเกมกันที่บ้าน เราต้องการแค่เด็กห่างจอแค่นั้นเองครับก็เลยหาวิธียังไงก็ได้ซึ่งฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนที่มาเนี่ยน่าจะชอบอยู่แล้ว ก็เลยพยายาม แบ่งเวลากันมีพี่บางมีผมเนี่ยทุกๆคนในพพยาเนี่ยครับช่วยกันสลับกันมาสอนน้องๆประมาณ
เนี่ยนะครับเขาก็ นะเป็นกิจกรรมที่ดีนะให้น้องๆเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องของเกมการพนันอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้โอ้โหทางออนไลน์เนี่ยมีทั้งสล็อตมีทั้งเกมบิงโกอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยมันเยอะแยะมากมายเลยที่จะมามัวเมาเยาวชนและเด็ก นะครับทางตำรวจก็มีการปราบปรามกันอย่าง หนักเลย มันก็ไม่หมดนะฮะ ไปอีกข่าวหนึ่งครับ เกี่ยวกับ เรื่องของเกษตรกรกันบ้างด้านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์